สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมารับประทานอาหารเจนะคะ เป็นเทศกาลกินเจนะคะที่อำเภอขุนหาญนะคะ
แต่ทำไมก็ไม่ใส่
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เอาใส่ตอนไหนใส่เป็นคืนได้
วันนี้เป็นวันล้างท้องนะคะ
ใช่เอาเอาคนมาใส่ตรงนู้น
วันแรกนะคะ
ก็อุบไว้เดี๋ยว
พรุ่งนี้ชาวขุนหาญนะคะ
เอาวันที่ห้า เอาที่สิบก็แล้วกัน
ก็จะรับประทานเจนะคะ เป็นวันแรกนะคะ วันนี้วันจะมา ทานเจแล้วก็มาถามนะคะ พี่ๆนะคะ ที่ทำอาหารเจนะคะ ว่าปีนี้เทศกาลกินเจ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาพบกับ คุณอัญญรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อยอัญรัตน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวแทนของสถานธรรมอำเภอขุนหาญ
ค่ะ
อายติธรรม
สถานธรรมนี้วันจะถามว่าเปิดมากี่ปีแล้วคะที่อำเภอขุนหาญนะคะ
อ๋อ ยี่สิบปีได้ละมั้งค่ะ
ได้ไหมคะยี่สิบปีเนาะอ๋อค่ะ
ได้ค่ะยี่สิบปี ก่อนก่อนที่จะมาเปิดก็มี
ห้ายี่สิบ
ค่ะ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบหกปีประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋อนานมากเนาะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรคะต้องตรวจโควิดก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก่อนที่จะมา
ขั้นแรกก็คือลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนมาลงทะเบียนเยอะหรือยังคะ
เยอะค่ะ
เนาะถึงยี่สิบสามสิบคนได้แล้วเนาะ
เกินแล้วค่ะ
อ๋อเกินแล้วใช่ไหมคะ ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีแมสให้ด้วย
ค่ะ มีแมสให้ฟรีนะคะ แล้วก็ตรวจวัดไข้อุณหภูมิ แล้วที่สำคัญก็คือมี
ตอนนี้แหละสำคัญแล้วก็เจลล้างมือ
ค่ะ มีคูปองเนาะปีนี้เนาะ
ขายคูปองค่ะ
คูปองขั้นต่ำเท่าไหร่คะปีนี้
สิบบาท
สิบบาทใช่ไหมคะ
สิบบาทค่ะ
อ๋อสิบบาท
สิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อค่ะ ถ้าทานไม่หมดก็คือแลก
แลกเป็นเงินคืนได้ค่ะ
อ๋อแลกเป็นเงินคืนได้
ค่ะ
แล้วเมนูปีนี้มีอะไรบ้างคะ
หลักอร่อยที่สุดก๋วยเตี๋ยว
ค่ะเดี๋ยว
อร่อยที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะร้อนร้อน
อ๋อค่ะ เห็นข้างหน้านี้มีอะไรคะ ตรงเนี้ย
อ๋อ ตรงนี้มี
ค่ะ
มีน้ำเพื่อสุขภาพค่ะ
เดี๋ยวนะคะ วันขอชม น้ำนี้เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
น้ำเพื่อสุขภาพมีน้ำตะไคร้
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำย่านาง แครอท
ค่ะเสาวรสค่ะ แครอท
มะตูมอัญชันกระเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
ใบบัวบก
ค่ะ
เฉาก๊วย
ค่ะ
เก๊กฮวย
ค่ะ
อ๋อ
สิบบาทเองนะคะ
อืม ก็คือแช่เย็นนะคะก็คือหวานไหมคะ
เพื่อสุขภาพ ใช่เย็น ไม่หวานค่ะ
ไม่หวานมากใช่ไหม
ใช่ค่ะคนที่ทานเจก็จะไม่ค่อยทานหวานนะคะ
อ๋อค่ะ เพราะว่าบางคนเป็นเบาหวานนี่ก็กลัวเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มน้ำตาลไปเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือช่วงนี้เป็น พายุเข้าอำเภอขุนหาญเนาะประมาณถึงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ ถ้าเปิดเจช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกไหมหรือยังไงคะคิดว่าลูกค้าจะมาทานปกติไหม
ก็ถ้าคนที่เขาทานทานทุกปีก็
อ๋อค่ะ
จะมาทานเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องทานอยู่แล้วเขาก็ฝนตกยังไงเขาก็ต้องมาทานค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้เป็นอะไรบ้างคะปีนี้
อ๋อปีนี้เหรอคะเมนูนี้ก็เป็นปลาเค็มทอดค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะขายชิ้นเท่าไหร่คะปลาเค็ม
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะรับค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแต่นะคะ
ค่ะ ชุดมันเป็นชุดสามสิบบาทค่ะ
อ๋อสามสิบต้องชั่งอะไรไหมไม่ต้อง
ไม่ค่ะไม่ไม่
อ๋อค่ะแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้คือน่องไก่ค่ะ
น้องไก่เหรอคะ
ทำจากเห็ดแล้วขานี่ก็คือตะไคร้เป็นเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม้ใช่ไหมคะอ๋อนึกว่าเป็นไม้ตะไคร้สามารถรับประทานได้เลยเนาะ
ขาเห็ดไม่ใช่ไม้ค่ะไม่ใช่ไม้ ค่ะ ใช่ค่ะอร่อยหอมค่ะทำจากเห็ด
เป็นสมุนไพรค่ะไม่เผ็ดเนาะเด็กทานได้เนาะ
ทานได้ค่ะ
ค่ะแล้วนี่เป็นอะไรคะเมนูที่สาม
อันนี้เป็นผัดกระเพราค่ะผัดกระเพรา
กะเพราขั้นต่ำนี่ตักเท่าไหร่คะอาหารเจส่วนมากนะคะ
ยี่สิบละค่ะ ท่าน
ยี่สิบ
ถ้าถ้าค่ะทานใส่ถุงถ้าทานคนเดียวได้ค่ะ
ใส่ถุงนะคะ อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าลูกคุณลูกค้าบอกว่าจะทานคนเดียวยี่สิบหรืออะไรก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทางร้านยินดีตามใจลูกค้าค่ะ
ตามใจลูกค้าเนาะ อืมค่ะแล้วนี้มีพวก
เพราะว่าบาง
ข้าวผัดด้วยเนาะ
มีมีข้าวผัดค่ะ
ค่ะ
มีข้าวผัด
อันนี้เป็นอะไรคะน้ำพริกน้ำพริกอะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริก
เผ็ดไหม
น้ำพริก เจบองค่ะเจบอง
อ๋อแจ่วบอง
นี่จะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นสำหรับคนที่ชอบ
สวัสดี
อาหารรสจัด
อ๋อรสจัดหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะหน่อย
จะมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำเมนูเจนะคะปีนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็มีฝั่งนี้ก็จะเป็นของแห้งนะคะ
ค่ะ
นี่ก็จะเรียกว่าสาหร่ายชุบแป้งทอด
เท่าไหร่คะสาหร่ายทอดค่ะ
สามสิบค่ะของแห้งนี่จะเป็นชุดสามสิบบาท
อ๋อสามสิบ น้ำพริกอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูเจค่ะ
อ๋อน้ำพริกปลาทูเจเท่าไหร่ยี่สิบไหมหรือยี่สิบห้า
พริกปลาทูเจแล้วก็มี ยี่สิบห้า
ยิ้ม
อ๋อยี่สิบห้าใช่
ราย
ค่ะยี่สิบ
ไหมคะ
ได้ทุกบาททุก
ห้า
อ๋อค่ะ
สตางค์เราจะสมสมทบทุน
สร้างพุทธสถาน
สร้างพุทธสถานแต่ละที่ค่ะ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะแล้วเห็นว่าปีนี้ก๋วยเตี๋ยวนะเมนูหลักอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ อร่อยมาก
<laughs> เมื่อกี้ทานไปแล้ว
เป็นยังไงคะ
ทานพิเศษนะคะปีนี้
พิเศษเหรอคะเมื่อกี้อร่อยไหมคะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ทานค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส้มตำ ส้ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เขามาช่วยขายกี่ปีแล้วคะร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
นี่เพิ่งมากี่ปีแล้วคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้สองปีละมั้งสามปี
อ๋อค่ะ
ปีสามปีปีตอนนี้ค่ะ
แต่ก็ทำอร่อยมากเนาะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะมี
ค่ะ
ทำ
ซุกี้ด้วยนะคะ
อ๋อมีสุกี้
ทำสุกี้แล้วมีมีมีผัดไทยด้วยไหมคะ
มีราดหน้าซุกี้ก๋วยจั๊บไปมีผัดไทย
มีวันไหนพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ถ้านี้ถ้ามีกำลังหาแก๊สอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> มีแก๊สก็ผัดได้เลย
ผัดไทยถ้าถ้าเราสั่งได้ได้เลยไหมคะนี่
ได้ได้ได้ค่ะ
อ๋อผัดไทยมีเส้นอะไรบ้างคะเส้นหมี่
ผัดไทย
มีก๋วยจั๊บมี
เส้นเล็ก
ไม่เส้นไม่ผัดไทยมีเส้น
ราดหน้า ผัดไทยเส้นเนี่ยค่ะ
อ๋อเส้นผัดไทยโดยตรง
อ๋อมีเส้นผัดไทยอย่างเดียวอ๋อค่ะเดี๋ยวมาทานพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เรียนเชิญนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีที่สำคัญ
ถ้าจะเอาเส้นหมี่ก็น่าจะได้อยู่
อ๋อค่ะอันนี้ครกทำไมใหญ่มากเลยวินี่เจคะ
ครกส้มตำเจค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ขั้นต่ำเท่าไหร่ฮะส้มตำปีเนี้ย
ขั้นต่ำอ่ะ
ถ้ารับประทาน
คนเดียวได้ยี่สิบแต่ถ้าปกติก็สามสิบ
เอายี่สิบบาท มีอะไรตำไทย
ตำไทย
ค่ะตำอะไรบ้าง
ตำสมุนไพร
ค่ะ
ลูกยอลูกอะไรมีหมดอ่ะมีกล้วยกล้วยด้วย
อ๋อมีหมด แต่วันนี้ยังไม่ได้ตำเนาะวันเนี้ย
ใช่ยังวันนี้ยังจัดไม่ไม่เสร็จเพราะวันนี้เป็นวันล้างท้อง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญชาวอำเภอขุนหาญของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาทานเจได้เลยวันนี้เตรียมเมนูไว้ประมาณสิบอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าเพื่อให้เราได้ล้างท้องในวันนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ทานทานเจเพื่อสุขภาพค่ะอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญ แล้วยังตัดกรรมได้ด้วย
ค่ะ
ทานเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดตาย
ค่ะ
ขอเรียนเชิญชาวอำเภอขุนหาญทุกท่านนะคะ
อืมค่ะ
มาทานเจได้ที่สถานีตำรวจอำเภอขุนหาญ เหมาะมากเลยค่ะ อากาศดีตรงนี้อากาศดีเหมาะมากค่ะ
แล้วก็มีที่นั่งรับประทานเนาะสะดวกสบาย
ค่ะสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ อันนี้คือยังไม่มาขายใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้จะจะเต็มเลยค่ะพรุ่งนี้จะเต็มเลยค่ะ
อ๋อจะเต็มหมดใช่ไหมแล้วก็มีน้ำบริการฟรีเนาะ
ใช่มีน้ำบริการฟรีค่ะ
แต่ถ้าใครอยากทานน้ำ
ทานน้ำเพื่อสุขภาพสมุนไพรก็นี่ค่ะสิบบาท
สมุนไพรชื่นใจเนาะ สิบบาท แล้วก็ใส่แก้วทานนี่ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีน้ำแข็งอะไรพร้อมด้วยเนาะอืมค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเอาของกันไป
ค่ะเห็นไหมคะว่า อาหารเจเป็นอาหารที่
จานอยู่ฟังสุดเดี๋ยวไปบอกเขาเขาตักอีก
บริสุทธิ์แล้วก็ เป็นอาหารที่อิ่มบุญด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณอัญรัตน์นะคะว่าการล้างท้องแบบเจเนี่ยค่ะเพราะว่าบางท่านยังไม่ทราบรายละเอียดว่า ล้างไปเพื่ออะไรทำไมต้องล้างท้องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะก็คือมีที่มายังไงคะ
อ๋อเพื่อล้างท้องมีมีที่มาที่ไปคือคนจีนเขาจะถือมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเขาปีหนึ่งเขาจะถึงเทศกาลทานเจอย่างนี้ก็เขาจะล้างทุกอย่างเลยไม่ว่าหม้ออะไรทุกอย่างที่เราเคยทานชอมานะคะเขาจะทำแบบ
อืมล้างไว้กี่วันนะคะ
ก็เนี่ยวันแรกล้างไว้ล้างไว้เตรียมไว้ใช่ไหมเตรียมไว้สองวันแล้วเราก็มาทำแล้วก็ทานวันแรกล้างท้อง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพื่อเอาสารพิษจากตัวเราออก
ค่ะ
ค่ะ สารพิษที่เราทานเนาะเราทานเนื้อทั้งปีมานะคะ
ทานตั้งปีมาเนาะอ๋อค่ะ
คือก็ถือได้ถืออย่างนี้
อ๋อค่ะ
แล้วทานทานเจสิบวันก็ถือว่าเรารักษาศีลได้ตั้งสิบวัน
อ๋อค่ะ
เราเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปนั่งภาวนา
ไปฆ่าสัตว์เนาะตัดชีวิตนะ
ใช่ ลดลดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตค่ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่มบุญให้ตัวเราเนาะ
ใช่เป็นเป็นเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสัตว์เขาก็ยังกินอาหารเนาะอย่างพวกอะไรพวกวัวพวกควายเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
เขาก็ยังกินหญ้าเนาะไม่ได้กินเนื้อสัตว์เขาก็มีชีวิตรอดได้เนาะค่ะ
ใช่ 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 บางบางท่านถ้าถามว่าทานเจแล้ว ขาดสาร
ใช่ใช่บางคนสงสัยตรงเนี้ย
ขาด ขาดอาหารไม่ใช่นะคะคุณนายก็ใช่คุณนายก็บอกว่าอ้าวแล้ววัวควายเขาทานแต่หญ้า
ขาดสารอาหาร ไม่อ้วนเนาะตัวใหญ่เนาะ
อย่างเดียวใช่อ้วนแล้วเขาไม่เห็นป่วยเลย
อย่างช้างงี้เนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ บางบางคนไม่เข้าใจแต่บางคนเข้าใจแบบอย่างอย่างคุณน้อยทานเจมา ก็ก็สิบห้าปีเนาะสิบห้าปีก็
ค่ะ ก็คือรักษาโรคได้ด้วยนะ
ใช่รักษาโรคได้ด้วย
แต่ก่อนเห็นว่าเป็นอะไรนะตอนนั้น
อ๋อคุณน้อยเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋อค่ะ
และเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะก็คือตอนนี้หายหมดแล้วเนาะที่ไปตรวจอ๋อค่ะ
ค่ะ หายหมดแล้วค่ะ หายหมดแล้ว
ก็คือได้มารับประทานเจ
ใช่
ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ตั้งอธิษฐานตั้งไม่ไม่ไม่ได้ว่าสาบานนะคือตั้งปณิธานในใจว่า
ค่ะ ค่ะ
จะทานเจจนว่ากว่าชีวิตจะหาไม่
อืมค่ะสาธุด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วมีความภูมิใจอะไรในที่มาช่วยงานเทศกาลกินเจของอำเภอขุนหาญบ้างคะปีนี้คะ
อ่าภูมิใจที่เราเรา
คือสละทั้งเวลาเนาะ
เสียสละ เสียสละทางเวลาเสียสละทั้งทรัพย์ทั้งอะไรทุกอย่างเลย
ทั้งงานในบ้าน ค่ะงานนอกบ้านค่ะ
มามาตรงนี้แหละค่ะมาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะ
ค่ะรวมด้วยช่วยกันโดยเราเราเราไม่ได้คิดเป็นไม่มีค่าจ้างค่ะ
ค่ะแล้วปีนี้มาช่วยกันเยอะไหมคะ
คือเรา เยอะค่ะ
ประมาณสักห้าสิบท่านได้ไหม
ประมาณสามสิบกว่าค่ะ
อ๋อสามสิบเพราะว่าแบ่งสายกันใช่ไหมที่ได้ข่าวมานะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไปหลายที่เนาะ
ไปหลายที่ค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะปีนี้
มีที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
สามที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีตรง หน้านิสสันที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตรงร้านเจอีกที่หนึ่งแล้วก็
ค่ะ
สสถานีรถไฟค่ะ
อ๋อหน้าสถานีรถไฟ
สถานรถ ใช่สถานีรถไฟนี่จะขายดีมากเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าคนไม่มีอะไรทานด้วยตรงนั้นเนาะ
ใช่ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ของที่พี่สุบรรณเนาะที่ไปทำกับข้าวเจอร่อยมาก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะท่านท่านเป็นแบบแม่ครัวหลัก
ค่ะ เหมือนกุ๊กแบบภัตตาคารเนาะแต่ว่าเป็นอาหารเจที่รสชาติ
ใช่ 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 ใช่
ดีแล้วก็อร่อยคือไม่แพ้กับ
ค่ะอยู่ใช่
ที่เขาทำพวกทั่วไปเนาะ
ค่ะอยู่นี่ก็มีแม่ครัวหลักอยู่สองท่าน
ค่ะ ค่ะ
เป็น อาวุโส ท่านจูต้อยแล้วก็อาวุโสท่านจูเชื่อมจะทำอาหารอร่อยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือ จิตอาสาไม่ได้มีค่าจ้างเนาะ
ใช่ ไม่มีค่ะ
ก็คือใช้แรงงานตัวเองนี่แหละมาร่วมบุญกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือสละทั้งเวลาสละทั้งงานบ้านสละทั้งงานข้างนอกนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมาร่วมบุญเทศกาลกินเจนะคะ
ใช่ เพราะว่าจะได้เอาที่เหลือตรงนี้เอาไปสมทบสร้างพุทธสถานอยู่ที่อำเภอกฤษณายังไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ อ๋อที่จังหวัดอะไรคะ
ซีบ้านเราเนี่ยแหละค่ะอำเภอขุขันธ์เหมือนกันแต่ว่าเป็นตำบลกฤษณา
อ๋อ อ๋อชื่อเพราะเนาะไม่ทราบเหมือนกันอ๋อค่ะขุขันธ์เนาะ
ใช่กฤษณาค่ะเป็นสถานธรรมที่ ตำบลกฤษณาสวยมาก
อ๋อค่ะ
หากว่าเขาทำเสร็จตอนไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามีการฉลอง
ค่ะ
ขึ้นสถานธรรมก็จะเรียนเชิญ
อ๋อ ตอนนี้ทำแล้วใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
พี่วันไปด้วยนะคะ
ตอนนี้คือกำลังสร้างแล้วใช่ไหม
ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ จะเสร็จแล้วนะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเงินตรงนี้แหละค่ะที่เหลือไป
ค่ะ
แล้วก็จะเอาแบ่งไปให้ท่านที่บุกเบิกไปด้วยแบ่งแบ่งแบ่งกันนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วปีนี้จะเชิญชวนคนทั่วไปมารับประทานเจที่ อำเภอขุนหาญยังไงคะ ให้เขาลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะ
ค่ะให้เข้าลดละเลิกเนื้อสัตว์
เก้าวันเนาะไม่ได้เยอะเนาะค่ะ
ใช่ถ้ายังไม่ได้ก็เก้าวัน ซึ่งเป็นเป็นการที่
ค่ะ ปีละครั้ง
ใช่เป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ ที่ยิ่งใหญ่เนาะ
ยิ่งใหญ่โดยที่ไม่ต้องไปเสียอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
และยังอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปตัดกรรมที่ไหน
เนาะ ตัดที่ใจเราเนาะค่ะ
เริ่มจากตัวเราค่ะ ค่ะหยุดหยุดหยุดประมาณสิบวันนี่ก็เหมือนเราเรารักษาศีลได้เก้าวันเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ก็เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ
อาหารเจยุคยุคใหม่นี้เป็นยุค
ยุคไฮเทค
อาหารเจนะไฮเทคที่คุณอัญญรัตน์บอกก็คือกับข้าวเนี่ยไม่แพ้กับอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
บางครั้งก็ลูกค้าบอกเมื่อกี้อุ๊ยอร่อยมาก
ใช่
ที่มาทานเนี่ยนะ
ใช่
อย่างก๋วยเตี๋ยวก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแบบเนาะน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่น้ำตกน้ำใส
แต่ว่าเป็นน้ำเจเนาะแต่อร่อยมากก็คือมีผักมีเห็ดหอม
ใช่ค่ะ
มีลูกชิ้นเนาะ
ใช่
ลูกชิ้นเจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีต่อสุขภาพและ
ใช่ลูกชิ้นเจ ใช่
ที่สำคัญก็คือปลอดสารพิษไม่เป็นโรคเนาะ
ใช่ ใช่
ทำให้ร่างกายเราอ่ะมีหุ่นที่ดีขึ้นเนาะ
เบา ใช่ใช่
จากคนที่น้ำหนักเยอะ
เยอะ
อวบอ้วนก็จะมีเอวเนาะ
ใช่
<laughs> ค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะหุ่นหุ่นดีดูหุ่นสวยค่ะ
สวยขึ้นเนาะดูดีขึ้นนะ ดูตัวอย่างอย่างคุณอัญญรัตน์วันนี้หน้าตาก็อิ่มบุญแล้วก็สดใสขึ้นเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
ก็คือเรามีความสุขแล้วก็ได้ล้างสารพิษ
ใช่ ใช่
ออกจากร่างกายนั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญนะ เราก็ทำใจเราให้
สบายสบายเบาบาง
เบาบางจากกิเลสเนาะ
ใช่
ค่ะไกลจากกิเลสแล้วก็
ใช่
เป็นผู้ที่มีความสุขได้เป็นผู้ให้เนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ วันนี้ก็ภูมิใจมากเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะ
สา ธุค่ะ
ค่ะ วันนี้วันก็ขอบคุณมากนะคะไว้โอกาสหน้านะคะวันจะได้พาท่านนะคะไปชมสาระดีๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ที่อำเภอขุนหาญนะคะก็คือ มีพายุเข้าทำให้ฝนตกประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะก็อาจจะทำให้บางท่านเนี่ยค่ะไม่สะดวกที่จะมา รับประทานเจนะคะก็คือเชิญชวนว่าวันไหนว่างนะคะก็สามารถที่จะมารับประทานเจได้เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
หกโมงเช้าค่ะ
ค่ะถึงประมาณกี่ทุ่มคะ
ประมาณสองทุ่มค่ะ
อ๋อสองทุ่มนะคะค่ะ
ค่ะ จะตามใจลูกค้านะคะ
ค่ะแล้วก็อาหารก็คือมาตรฐานราคาไม่แพงอย่างที่คิดเนาะปีนี้เนาะ
ใช่ค่ะไม่แพงค่ะ
ค่ะ เชิญชวนนะคะ
ผักผักแพงแต่อาหารเจราคาเหมือนเดิม
อ๋อเท่าปีที่แล้วเนาะ
ค่ะเท่าปีที่แล้ว
ค่ะก็คืออาหารเจของเราที่นี่สะอาดเนาะ
จ้า
ปราศจาก สิ่งที่รบกวนเนาะเราไม่ได้ใส่อะไรไปเกิน
ใช่ ใช่
ความเป็นจริงเนาะก็คือยังรักษามาตรฐานอาหารเจ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่บริสุทธิ์อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณอัญญรัตน์มากนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ